สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้มีรีวิวแบบ อยู่ในหมวกเลยเอาเปิดหน้ามาให้ลูกค้าเห็นหน่อย
โอเคโอเคโอเค
โอเคคลิปนี้เป็นรุ่นเต็มใบนะ
อ่ามาเลย
คลิปที่แล้วไม่เต็มใบนะ อันนี้เป็นยี่ห้ออะไร ยี่ห้อ ID นี่
ไอดี
ID รุ่น SPARTON ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่ยินเสียงไม่รู้นะ <laughs> ใส่หมวกพูดอ่ะเดี๋ยวถอดหมวกดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้สีอะไรสีดำอ๋อเหมาะกับคนดำนะ
สีดำ
อันนี้สีขาวเหมาะกับคนขาวโอเคนะ
เปลี่ยนไหม
ถอด <laughs> ถอดมา นี่โอ้โหขาวเลยเว้ยนะ
หูดำเลย
อันนี้ ไหนลองใส่สีนี้นะ
บอกกับพ่อนะสีเนี้ยโอ้
โอ้โห
เหมาะมาก
พอใส่แล้วดำเลย
เหมือนตัวเองไง
เขียวไป อันนี้ใส่แล้วขาวใช่ไหม
นี่ ใช่
โอเคอ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องดีกว่ามัวแต่เล่นกันเนี่ยอ่ะ
โอเค
โอ้ยอันนี้นะครับเป็นหมวกไซส์ใหญ่นะครับเป็นสำหรับคนหัวโตๆนะเป็นไซส์ XL นะครับ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวลองใส่แว่นให้ลูกค้าดูก่อนใส่ได้เปล่า
ใส่ได้นะ
ใส่แว่นได้ด้วยนะครับ
ไม่หนูเป็นคนใส่ให้
ไม่ต้องเดี๋ยวทิ่มตา นี่นะครับใส่แว่นได้ด้วยนะสบายมากนะครับอันนี้จะสั่งมาแทนของไอตัวลิงก์นะพอดีลิงก์มันของขาดตลาดนะครับ
โอ้ย
ตัวนี้จะมีสองสีนะมีดำเงาแล้วก็ สีขาวขาวนี่สวยเนาะดูลายนะครับ
มองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเลยโอเคนะครับก็ฝากลูกค้าช่วยอุดหนุนสินค้าตัวใหม่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ขอหมวกก่อน